ภาพแสงไฟนีออนที่ติดบนเพดานเลื่อนผ่านสายตาเป็นระยะ เสียงล้อรถเข็นเตียงคนไข้บดไปกับพื้นกระเบื้อง มีเสียงกุกกักทุกครั้งที่ล้อตกรอยต่อที่ยาแนวไม่สนิทวันชัยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หลังจากประสบอุบัติเหตุร้ายแรง เขากำลังจะหมดสติพยาบาลสาวสวยพยายามเรียกชื่อเขาเป็นระยะเพื่อป้องกันการหลับใหล เพราะถ้าหากเขาเผลอปล่อยให้จิตใจล่องลอย สติหลุดออกจากร่างจนสลบไสล นี่อาจจะเป็นภาพและเสียงสุดท้ายที่เขาจะได้รับรู้ หลังจากทีมแพทย์ใช้ทักษะความสามารถทั้งหมดเพื่อยื้อชีวิตเขาไว้ ที่สุดวันชัยก็พ้นขีดอันตรายเพียง แต่เขายังต้องนอนดูอาการในห้อง ไอ ซี ยู ไปก่อน ผลจากอุบัติเหตุครั้งนี้กระดูกขาขวาของเขาหักสองท่อน ไหปลาร้าด้านซ้ายก็หักเช่นกันแม้เขาจะได้สติหลังจากนั้นหกชั่วโมง แต่ความเจ็บปวดที่ร่างกายได้รับ ก็สาหัสเกินกว่าที่เขาจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตัวเองได้สะดวกเป็นไงบ้างวะ หนักเลยสิมึง ก้องเกียรติเพื่อนสนิทของวันชัยถามหลังจากที่เห็นว่าเขาลืมตาขึ้นตื่นจากการนิทราด้วยฤทธิ์ยาสลบ กูอยู่ไหน นรกมัง โรงพยาบาลดีวะก้องเกียรติตอบก่อนจะลากเก้าอี้เข้ามานั่งใกล้ๆเตียงของเพื่อนเขาบิดคอไปมาเพื่อคลายอาการปวดเมื่อย พวกเรารถความอาการสาหัสเลยตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เป็นไงมั่งวะเพื่อนตอนนั้นกูโคตรใจหายเลย ภาพยังติดตากูอยู่เลยเนี่ยก้องเกียรติบอกพลางมองหน้าเขาด้วยสายตาเป็นกังวล น้ำกูขอกินน้ำหน่อยเขาพยายามเปล่งเสียงอีกครั้งคราวนี้ดีขึ้นก้องเกียรติพยักหน้าแล้วลุกขึ้นไปยืนตรงปลายเตียง เขาก็มองไปยังป้ายกระดาษระบุข้อมูลคนไข้ครู่หนึ่งแล้วส่ายหน้า เขาให้มืองดน้ำว่าแต่กูคอแห้งแคกแคกโอย วันชัยร้องบอกเพื่อนสุดเสียงแต่ด้วยว่าบัดนี้เขาคอแห้งเป็นผง และการพยายามตะโกนนั้นทำให้เขาระคายเคืองอย่างหนัก เขาไออย่างรุนแรงสองสามครั้งความเจ็บปวดรวดร้าวแผ่ซ่านทั่วร่างทันที เออเออใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวกูไปตามพยาบาลก่อนรอแป๊บแป๊บ ก้องเกียรติบอกพร้อมเดินผ่านเตียงผู้ป่วยไปที่ประตูสักพักใหญ่ๆเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นพร้อมกับบทสนทนาของคนสองคนที่พูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติเนี่ยเห็นว่าตายคาที่เลยนะแก จริงเหรอโหยโชคดีแฮะที่อีกคนเขารอดมาได้ ใช่ เห็นว่าคนที่ตายอะคอหักหมุนได้รอบเลยนะ สยองอะ อ้าว คนไข้ตื่นแล้วเหรอคะ พยาบาลสาวสองคนที่คุยกันทำท่าตกใจ เมื่อเธอทั้งสองเข้ามาตรวจสอบดูอาการคนไข้ตามคำสั่งแพทย์ แต่พบว่าวันชัยคนไข้คนนั้นตื่นแล้ว ครับแค่แค่ หนึ่งในพยาบาลสาวสวยตรงมายืนข้างๆเขา เธอเหลือบมองน้ำเกลือในถุงก่อนจะหันมาสอบถามอาการของเขาในเบื้องต้น ผมอยากดื่มน้ำครับ เธอพยักหน้าน้อยๆก่อนจะเดินตรงไปยังเหยือกน้ำที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง หลังจากที่เธอพยุงเขาขึ้นเพื่อจิบน้ำให้พอชุ่มคอเธอก็สอบถามอาการของเขา เพิ่มนิดหน่อยและขอตัวออกไปข้างนอกเพื่อให้เขาได้พักผ่อน เสียงประตูเปิดแล้วก็ปิดลง เป็นสัญญาณว่านางฟ้าชุดขาวทั้งสองออกไปแล้ว วันชัยนอนมองสีขาวของฝ้าเพดานอย่างเม่อลอย เขาจำอะไรไม่ได้มากนักที่มีลางๆในมโนสำนึกคือเขากับก้องเกียรติขับรถไปเที่ยวน้ำตกกัน หลังจากเล่นน้ำและดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปมากพอสมควร เขาและเพื่อนก็อยู่ในอาการเมามายพอตัว อาการปวดหัวเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างฉับพลัน เมื่อเขาพยายามนึกทบทวนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เขาครางออกมาเบาๆ หวังให้ใครก็ได้เข้ามาพบเขาและช่วยเหลือ เขาเจ็บปวดเหลือเกินขณะนี้ เป็นอะไรวะ ก้องเกียรติที่ไม่รู้ว่ามายืนข้างเตียงตั้งแต่เมื่อไหร่ถามขึ้น วันชัยถึงกับสะดุ้งสุดตัวเพราะเขาไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลยแม้แต่น้อยปวดหัวว่ากูพยายามนึกถึงเรื่องที่เกิดตอนนั้นกูจำอะไรไม่ได้เลย เราอย่ารีบร้อนไปเลยเดี๋ยวมึงก็นึกออกเองแหละฮือๆก้องเกียรติตอบเสียงเรียบพลางหัวเราะเบาๆวันชัยหันไปมองอย่างไม่สบอารมณ์ นี่เขาเจ็บปวดขนาดนี้เพื่อนสนิทยังมาหัวเราะเยาะอีกหรือ ภาพที่วันชัยเห็นคือก้องเกียรติยืนบิดคอไปมาเหมือนคนมีอาการไม่ขบแล้วจู่ๆบริเวณจมูกก็มีเลือดสดๆทะลักออกมา เฮ้ย ไอ้ก้องมึงเป็นอะไรวะก้องเกียรติเลิกคิ้วสงสัยเมื่อจู่ๆเพื่อนสนิทที่นอนสิ้นสภาพอยู่บนเตียงคนไข้ ทำหน้าเหรอราถามด้วยน้ำเสียงตระหนกอะไร ละเลือดเลือดมึงไหล วันชัยละล่ำลักบอกพลางชี้มือไปที่จมูกตนเอง ก้องเกียรติก็เหมือนจะเข้าใจจึงเอามือลูบจมูกตัวเองบ้าง พอเห็นว่ามีเลือดไหลก็ถอนใจแสดงสีหน้าเหนื่อยหน่าย เฮ้อ อีกแล้วเหรอว่าน่าเบื่อจริง เขาบอกพร้อมกับหันหลังเดินตรงไปห้องน้ำ ก่อนจะเดินเข้าไปยังทำท่าบิดคอไปมาเสียงกระดูกกลั่นกรอบได้ยินถนัดชัดเจน โอยปวดแท้ก้องเกียรติบ่นแล้วเดินเข้าห้องน้ำปิดประตูลงกลอนวันชัยมองตามอย่างสงสัยแล้วจู่ๆความทรงจำเรื่องหนึ่งก็ผุดเข้ามาในหัวมันเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ บทสนทนาของพยาบาลสองคนนั้น เนี่ยเห็นว่าตายคาที่เลยนะแก เห็นว่าเพื่อนที่ตายอะคอหักหมุนได้รอบเลยนะ สยองอะ วันชัยขนลุกสู้ทั่วร่างแล้วภาพเหตุการณ์ ตอนเกิดเหตุก็วิ่งผ่านเข้ามาในสมอง มันชัดเจนราวกับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตรงหน้าอีกครั้งมึงขับไว้แน่นะเพื่อน กูดูทรงแล้วจะพากันตายโหงเอานาก้องเกียรติถามเสียงอ้อแอ ยือ นี่ใคร นี่กู วันชัยสายซิ่ง ต่อให้สดเหล้าเป็นแกลลอนกูก็ขับไหว วันชัยบอกด้วยเสียงอ้อแอเช่นกัน ทั้งคู่พากันเดินโซซัดโซเซตรงไปที่รถเก๋งคันหรู พอขึ้นรถได้เขาก็สตาร์ทเครื่องแล้วเหยียบคันเร่งเต็มแรง รถออกตัวล้อฟรีแล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้า ด้วยความมึนเมาบวกกับความแรงของรถยนต์ วันชัยควบคุมรถไม่ได้ดั่งใจทำให้เขาขับเฉี่ยวชายคนหนึ่งที่กำลังเดินผ่านมาแบบเส้นยาแดงผ่าแปดไอ้นิบตาย จะรีบไปตายหรือไงวะ ขับแบบนี้เดี๋ยวได้ตายโหงเข้าสักวัน ชายคนนั้นตะโกนสรรเสริญพร้อมอวยพรดังลั่น วันชัยจอดรถเปิดกระจกแล้วชะโงกออกมาทำหน้าตายียวน เดินแบบนี้มึงนั่นแหละที่จะตายโหงดีนะว่ากูเก่งไม่งั้นมึงได้นอนมองเพลารถกูไปแล้ว ไอ้แก่ จากนั้นเขาก็กระทืบคันเร่งอีกครั้งรถพุ่งทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว วันชัยมองกระจกหลังยังเห็นว่าชายคนนั้นแจกกล้วยให้เขาไปกินเล่นรองท้องอีกหนึ่งลูกสระแอไม่เอกงู เดินไม่ดีเองมาด่ากูบวกเลยดีไหมเพื่อน มึงก็ใจเย็นเหอะ สภาพนี้แค่ลงรถขาก็ขัดกันให้วุ่นวายแล้ว ขืนไปต่อยกับเขาไม่พ้นนอนจูบพื้นแน่ ก้องเกียรติบอกเพื่อนพลางพยายามเพ่งมองไปข้างหน้าอย่างสุดความสามารถ ทำไมเขาตัดถนนเร็วจังวะ กูจำได้ว่าตอนเข้ามาถนนมันไม่ใช่สี่เลนนี่หว่า วันชัยถามอย่างประหลาดใจ แต่ก้องเกียรตินั้นหันไปมองอย่างใจหาย มึงไหวแน่นะให้กูขับเองดีกว่าไหม บะ ไอ้นี่ กูบอกไว้ก็ไหวสิวะพูดมากเดี๋ยวกูหักพวกมาลัยเอาซีกซ้ายหัวเสาสระแอเมกงู ขับมาได้สักพัก วันชัยก็รู้สึกว่าแสงแดดยามนี้ช่างเสียดแทงลูกในตาเหลือเกิน เปลือกตาของเขาหนักอึ้งแสบตาคล้ายคนจะหลับมิหลับแหลเฮ้ยไอ้ชัย รถพ่วง เสียงตะโกนของเพื่อนทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว แต่มันก็สายไปเสียแล้วภาพสุดท้ายที่เห็นก่อนทุกอย่างจะดำมืด คือป้ายทะเบียนสีเหลืองที่เห็นตัวเลขไม่ชัดเจน มันพุ่งเข้าหารถของเขาอย่างรวดเร็ว และทุกอย่างก็หายไป เขามาได้สติแบบเลือนลางเต็มทีก็ที่โรงพยาบาล ระหรือว่าอะไอ้ก้อง เสียงกลอนประตูห้องน้ำถูกเลื่อนเปิดประตูค่อยๆแง้มน้อยๆ แล้วผ้าใบหน้าที่มีเลือดแดงฉานประเต็มจมูก และคางก็โผล่มาให้เห็นเพียงครึ่งซีก วาก วันชัยร้องสุดเสียงด้วยความหวาดกลัวแล้วภาพก็ตัดไป ความหนาวเหน็บจากเครื่องปรับอากาศทำให้วันชัยสะดุ้งตื่น อาการปวดร้าวจากบาดแผลถาโถมเข้ามาอีกครั้ง เขาลืมตาแล้วก็พบว่าตนเองนอนอยู่ในห้องสลัวสลัวทีวีและเฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นที่มองเห็นได้จากแสงที่ส่องเข้ามา จากระเบียงทำให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องเดิม ตื่นแล้วเหรอ วันชัยสะดุ้งสุดตัวอีกครั้งเขาเหลียวมองไปข้างตัวสุดแรงอย่างลืมตัว จนต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ฮือฮือเจ็บมากไหม ก็กระดูกหักซะขนาดนั้นยังอุตส่าห์รอดมาได้อีกนะคะคุณเป็นใคร วันชัยถามชายที่นั่งอยู่ในเงามืดอย่างตื่นกลัว ฮือฮือผมเป็นใคร เฮ้ย แย่จังนะมาลืมกันแบบนี้ หมายความว่ายังไง ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งแล้วเขาก็พูดขึ้นเสียงเรียบ ผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังมันเป็นเรื่องสั้นๆ ใช้เวลาไม่นานหรอกถือซะว่าเป็นการฆ่าเวลาระหว่างรอหมอก็แล้วกัน มาไม่ คุณเป็นใคร ชายในเงามืดคนนั้นไม่ตอบคำถาม เขาลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ปลายเตียงช้าๆ พลางเริ่มเล่าเรื่องโดยไม่สนใจ เสียงโวยวายของวันชัยเลยแม้แต่น้อย มีคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งวันนั้น เขาขับรถส่งของทางไกลเป็นวันสุดท้าย พอจบงานนี้เขาจะกลับไปอยู่กับลูกและเมียที่บ้านนอก เขายอมทิ้งชีวิตที่สงบสุขของบ้านไร่ปลายนา เพื่อทำงานหาเงินส่งบ้าน เพื่อให้เมียของเขาไม่ลำบาก เพื่อให้ลูกชายวัยสองขวบของเขามีเงินซื้อขนมและนม หรือของที่อยากกิน เกิดความเงียบขึ้นชั่วขณะแม้อากาศจะเย็น แต่เหงื่อการกลับซึมออกจนชุดคนไข้ของวันชัยเปียกชุ่ม แต่แล้วขณะที่เขาตีรถเปล่ากลับบริษัท อีกไม่ถึงสิบกิโลเขาก็จะได้กลับบ้านสมใจ ไอ้พวกขี้เมาตีนผีขับรถหลับในข้ามมาเลนของเขา เขาพยายามบีบแตรเตือน แต่รถคันนั้นกลับไม่สนใจ มันยังขับพุ่งมาหาเขาด้วยความเร็ว และแล้วก็โครม รถเก๋งขี้เมาคันนั้นชนเข้ากับรถบรรทุกของเขาอย่างแรง แล้วคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นถามแล้วหยุดเว้นระยะ ให้วันชัยตอบครู่หนึ่งเมื่อเห็นว่าเขาเอาแต่นิ่งชายคนนั้นจึงพูดต่อ คนขับรถบรรทุกตายคาที่ ความแรงที่รถทั้งสองคันชนกันทำให้เขาพุ่งไปกระแทกกับพวงมาลัยเต็มแรง ผลคือคอหักส่วนเด็กท้ายที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บสาหัส นั่นทำให้วันชัยถึงกับเย็นวาบตามแผ่นหลัง นี่มันหมายความว่ายังไงกันชายคนนี้กำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาใช่ไหม คนที่ตายไม่ใช่ก้องเกียรติเพื่อนเขาอย่างนั้นหรือ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะ อุบัติเหตุครั้งนั้นยังมีคนเสียชีวิตอีกสองคน เพราะเศษซากของรถเก๋งกระเด็นไปกระแทกกระจกหน้ารถของรถเก๋งที่จอดคุยโทรศัพท์อยู่ข้างทางพอดีทำให้คนที่อยู่ในรถตายคาที่เหมือนกันทั้งคู่ ทั้งคู่ วันชัยทวนคำในใจ นี่เหตุการณ์ที่เขาเมาแล้วขับทำให้มีคนตายทีเดียวสามชีวิตเลยหรือ แล้วคุณรู้ไหมว่าสองคนนั้นเขาเป็นใคร คะใคร วันชัยถามเสียงเครือ สองคนนั้นเป็นพยาบาลและหนึ่งในนั้นก็ท้องอ่อนๆด้วย ตอนนั้นพยาบาลคนนั้นกำลังโทรบอกแฟนว่าทั้งคู่กำลังจะมีลูก แต่แล้วความมักง่ายของไอ้พวกเมาแล้วขับ แบบพวกมึงก็มาพรากเอาชีวิตและความสุขของพวกเขาไป เสียงผู้หญิงเย็นๆพูดขึ้น วันชัยหันไปมองเงามืดมุมห้อง เขาเห็นพยาบาลสองคนเดินจูงมือกันออกมาจากเงามืด ชุดสีขาวถูกย้อมไปด้วยเลือดสีแดงสด คนทางซ้ายมือใบหน้าหายไปครึ่งซีก ส่วนคนทางขวามีแผลขนาดใหญ่ตั้งแต่หน้าอกลงมาถึงท้องน้อย วันชัยตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด บัดนี้เขาได้เผชิญเรื่องราวที่หวาดผวาเกินกว่าจะรับได้เขากำลังจะหมดสติอีกครั้ง อย่าเพิ่งสิ อย่าเพิ่งสลบ มึงจงดูพวกกูให้ชัดๆจ้องมองให้ภาพมันฝังเข้าไปในสมองกลวงๆของมึง ความคึกคะนองมักง่าย เมาแล้วขับเห็นแต่ความสนุกส่วนตัวของมึง ทำให้คนบริสุทธิ์อย่างพวกกูต้องตาย จู่ๆชายคนที่ยืนอยู่ปลายเตียงก็โผล่มาจ้องหน้าตะคอกใส่เขาในระยะประชิด ใบหน้าที่เหยเกนั้นค่อยๆบิดไปด้านข้างช้าๆมีเสียงกระดูลั่นกรอบแกรบดังฟังถนัดชัดเจน และแล้ว ศีรษะด้านหลังก็หมุนมาอยู่ตรงหน้าเขาอย่างผิดรูป วันชัยอ้าปากเตรียมตัวจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่เขาก็ทำไม่ได้ เมื่อพยาบาลคนหนึ่งเอามือที่เย็นเฉียบนั้นปิดปากเขาไว้ เธอยื่นหน้ามาใกล้จ้องมองวันชัยนิ่ง เขาจำได้ว่านี่คือพยาบาลที่เข้ามาดูอาการในครั้งแรกที่เขาตื่น เธอกระซิบที่ข้างหูเขาเบาๆ มึงทำให้กูกับลูกต้องตายทำไมถึงรอด ทำไม ทำไม กรีด เธอหวีดร้อยอย่างโกรธเกรี้ยว วันชัยตกใจตัวสั่นเพราะความกลัว พยาบาลอีกคนหัวเราะใส่เขาข้างๆ หูอีกฝั่งอย่างสะใจนาทีนั้น เขาอยากให้สติสัมปชัญญะดับลงให้รู้แล้วรู้รอด ผีพยาบาลสาวทั้งสองช่วยกันบีบเค้นลำคอของเขาอย่างแรง ลมหายใจกำลังขาดห่วงและแล้วแสงไฟก็สว่างวาบขึ้น ไว้ คนไข้จะทำอะไรคะ พยาบาลคนหนึ่งตะโกนอย่างตกใจ เมื่อเธอเห็นว่าวันชัยกำลังใช้สายน้ำเกลือรัดคอตัวเองอยู่ เธอพุ่งเข้ามาพยายามแกะมันออกพลางเรียกชื่อเขาเพื่อให้ได้สติ ไม่นานบุรุษพยาบาลก็เข้ามาช่วยอีกแรง วันชัยร้องโหวกเวกอย่างบ้าคลั่ง เขาพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่ด้วยร่างกายที่พังยับเยินจึงทำอะไรไม่ได้มาก ช้าช่วยด้วย ผีผี วันชัยร้องบอกพลางชี้มือไปยังมุมห้อง ตรงนั้นผีพยาบาลและคนขับรถบรรทุกยิ้มอย่างสะใจแล้วค่อยๆ จางหายไปพยาบาลพยายามทุกวิถีทาง ที่จะทำให้เขาสงบสติอารมณ์ลงให้ได้ สุดท้ายเขาก็สลบไปอีกครั้งด้วยฤทธิ์ของสารกล่อมประสาทที่ถูกฉีดผ่านสายน้ำเกลือ ในระหว่างที่สติกำลังเลือนลาง เสียงหัวเราะอย่างสะใจก็ก้องกังวานในห้วงมโนจิต ฮ่าฮ่ากูจะตามจองเวรมึง แปดเดือนต่อมา ก้องเกียรติเดินเข็นรถเข็นผู้ป่วยแบบนั่งไปตามทางเดินซีเมนต์ สองข้างทางเป็นแปลงดอกไม้หลากสี เขาเข็นรถมาหยุดอยู่ตรงม้านั่งตัวหนึ่ง จากนั้นก็นั่งลงหันไปมองเพื่อนสนิทที่นั่งทำตาเหม่อลอยอยู่บนรถเข็นคันนั้น เฮ้อ ไอ้ชัยเอ้ยไม่น่าเลยเพื่อนกู เขาพูดพลางใช้ผ้าเช็ดน้ำลายที่ที่ไหลซึมจากมุมปากของวันชัย ก้องเกียรติมองเพื่อนรักด้วยสายตาสงสารจับใจ วันนั้นเขามาเยี่ยมวันชัยหลังเกิดอุบัติเหตุ ตัวเขาไม่เป็นอะไรมากเพียงแค่คอเคล็ดเท่านั้น ตอนที่เขาเข้าห้องน้ำเพื่อล้างเลือดกำเดาจู่ๆ วันชัยก็ตะโกนเรียกชื่อเขาดังลั่น พอเขาเปิดประตูออกไปดูวันชัยก็ร้องลั่น และสลบไปพยาบาลเข้ามาตรวจดูอาการส่วนเขากลับบ้านเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า พอกลับมาอีกทีหลังจากนั้นสองสามวันเพื่อนของเขาก็ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ว แต่เขาไม่สะดวกมาเยี่ยม เพราะติดธุระหลายอย่างกว่าจะว่างก็พบว่าเพื่อนกลายเป็นคนเสียสติไปเสียแล้ว ก้องเกียรติพยายามหาเวลามาเยี่ยมวันชัย ที่โรงพยาบาลจิตเวช ทั้งครั้งที่มีโอกาสและวันนี้ก็เช่นกัน เพราะพวกเราเมาแท้ๆถึงได้ตกอยู่ในสภาพนี้ ก้องเกียรติพูดพลางถอนใจครู่ใหญ่พยาบาลคนหนึ่งก็เดินเข้ามา ขอโทษนะคะถึงเวลาพักผ่อนของคนไข้แล้วค่ะ อ้าว เหรอครับ งั้นผมฝากเพื่อนผมด้วยนะ แล้วผมจะมาเยี่ยมใหม่ พยาบาลสาวพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม ก้องเกียรติยิ้มตอบก่อนจะหันไปพูดกับเพื่อนรัก แม้จะรู้ว่าวันชัยคงไม่รับรู้หรือเข้าใจอะไรก็ตาม กูกลับก่อนนะวันหลังจะมาหาใหม่ เขาบอกพลางตบบ่าเพื่อนรักเบาๆ ก่อนจะเดินจากไป สายตาที่เหม่อลอยของวันชัยเลื่อนมาจับที่แผ่นหลังของก้องเกียรติยะยา ยา ยา เขาเปล่งเสียงออกมาอย่างแผ่วเบา เมื่อเห็นว่ามีชายคนหนึ่งกับพยาบาลอีกสองคน เดินสวนกับก้องเกียรติตรงมาที่เขา ชายคนนั้นศีรษะหันไปด้านหลังผิดรูป ส่วนพยาบาลสองคนนั้นก็มีเลือดท่วมตัว ทั้งสามเดินมาหยุดตรงหน้าเขาแล้วพูดขึ้นปนหัวเราะ ได้เวลาแล้วนะคุณวันชัยมาเถอะ พวกเรามีเรื่องมากเลยจะเล่าให้ฟังฮ่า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 